เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ให้การต้อนรับทหารกองประจำการ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่ สอง ณ สโมสรนายทหาร ค่ายศรีพัชรินทร์ สำหรับวันนี้เป็นการส่งทหารกองประจำการ ให้กับหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ หนึ่ง โดยเป็นทหารกองประจำการ ที่มีภูมิลำเนาทหารอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบหก นาย ในการรับทหารใหม่ครั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคติดต่อทางเดินหายใจ โดยทหารใหม่ทุกนายต้องผ่านการคัดกรองความเสี่ยงจากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ ทำการคัดแยกกลุ่มเสี่ยง และวางแผนการเดินทาง หลังจากนั้นส่งตัวทหารใหม่ให้เจ้าหน้าที่หน่วยต้นสังกัด เพื่อดำเนินกรรมวิธีรับทหารใหม่ และเดินทางไปยังมณฑลทหารบกปลายทางต่อไป ในการนี้พลตรีวรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมคณะผู้บังคับบัญชา ให้การต้อนรับทหารใหม่และญาติญาติ ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ให้แก่ญาติในกระบวนการดูแลทหารใหม่ของกองทัพบก และขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้วางใจและสนับสนุนให้บุตรหลานเข้ารับราชการ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน